อัสนีวสันต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ท่านแรก คุณวิชัยพายละหารครับผู้ยังผม ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลา สั้นๆแขนงครับที่ จะต้องสื่อไปถึงพี่น้องประชาชน ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็จังหวัดพิจิตรเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสองอำเภอนะครับ แต่ว่าจังอำเภอข้างเคียงของจังหวัดพิจิตรนะครับเช่นอำเภอชนสวรรค์นั้น ก็คงจะได้กันนะครับ บัตรเนี่ยสองร้อยบาท เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมก็จะให้ ฝากนะครับจะเริ่มมีการปล่อย คนดูเข้าไปดูนะครับนะฮะคนดูเข้าไปดูเดี๋ยวอาจจะให้คุณพิชัยได้ ที่เสริมตรงนี้นะครับวัตถุแล้วส่วนหนึ่งครับ ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของเด็กพิการเด็กด้อยโอกาสนะครับผมก็เรียนกับสื่อมวลชนทุกแขนงครับการได้ดูแลเนี่ยเด็กเหล่านี้เนี่ย ก็เหมือนกับการทำบุญนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยการจัดงานครั้งนี้ส่วนหนึ่งนะครับเงินรายได้เท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าก็จะเปิดเผยกับสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับเราจัดครั้งนี้เขาเรียกคุณภาพชีวิตด้วยนะครับคุณภาพชีวิตของคนจังหวัดพิจิตร
ในวัน ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับเศรษฐกิจจะหมุนเวียนอยู่ในจังหวัดพิจิตรไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน นะครับเพราะพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าของสินค้าโอท็อปเองนะครับเขาก็จะซื้อกันกลับไปเพราะฉะนั้นกลับเรียนไว้อย่างนี้นะครับว่าเราเป็น เจ้าบ้านนะครับให้การต้อนรับ ผมคาดว่ารถจะติดในจังหวัดพิจิตรนะครับเพราะว่าที่จัดที่นครสวรรค์นี่ติดเกือบสิบกิโลนะครับรถข้ามสะพานเดชาอุดรธานีหนองคาย นะครับแล้วก็ยังมีเชียงรายเชียงใหม่แฟนคลับเหล่านี้ส่วนใหญ่ขับรถมานะครับแต่ถ้าไกลๆ
นั้นเนี่ย ก่อนอื่นผมเคยไปดูนครสวรรค์มามาแล้วนะครับที่ได้จัดที่จังหวัดนครสวรรค์ที่สนามกีฬากลาง ก็ปัญหาต่างๆก็คือรถติดการดู